สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Canadatoday นะคะ ช่วงนี้ที่ประเทศแคนาดาก็ยังเป็นช่วงหน้า winter อยู่นะคะ ขี้มูกไหลตลอดเวลาเลยตอนนี้อยู่ข้างนอกนะคะ บรรยากาศประมาณติดลบ8ถึง9องศานะคะ ไม่รวมกับบรรยากาศของลมที่มาปะทะร่างกายนะคะ จะบอกว่าตอนนี้เราออกมาเล่น สไลด์ที่หิมะนะคะ ตรง toboggan เขาเรียกว่า toboggan นะคะ toboggan ที่สวนสาธารณะนะคะข้างบ้าน อาจจะดูไม่ออกว่านี่คือสวนสาธารณะหรือ เพราะว่าช่วง winter นะคะ ต้นไม้ใบไม้ก็จะ เขาเรียกว่าไงร่วงหล่นนะคะ เพราะว่ามันหนาวมาก ช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะมีแต่หิมะ ลิ้นแข็งมากตอนนี้ ลิ้นแบบแข็งสุดๆ เพราะว่ามันหนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นสไลด์ที่หิมะหรือว่า toboggan นะคะ เดี๋ยว เอ้ย เดินขึ้นข้างเดินขึ้นก่อน What's up แบบ อยู่กับน้องไคล่า What's up ไค What? I don't know. Some people forgot their hat. โอ้ยพยายามจะไม่ลื่นนะ เพราะว่าเดินขึ้น <laughs> ใช้มือเดียว <laughs> ในการ balance นะคะอีกมือหนึ่งก็ถือ เขาเรียกว่าไงที่สไลด์ No, don't go yet. บอกลูกสาว อย่าเพิ่งสไลด์ Don't go yet, please. Otherwise you gonna slide on me. แค่เดินก็ลำบากอยู่แล้ว โอเค You ready to go?
Yes.
Let's go. ลูกสาว สไลด์ Go. โอ้ <laughs> โอเค ต่อไปเป็นตาแม่นะคะ ไม่คิดว่าตัวเองจะย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะ เล่นสไลด์แบบนี้นะคะ จะบอกว่าสนุกสนานนะคะ แต่ว่าต้องคอยระวัง คาย Stay there. Stay there because mommy gonna slide down, okay? Don't want to kick you. บอกลูกว่าให้อยู่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวก็ ใส่ถุงมือก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่ใส่ถุงมือ อากาศค่อนข้างหนาวนะ โอเค จะสไลด์แล้วนะ ไปพร้อมๆกัน <coughs> มาเป็นเพื่อนกัน I'm going. เนี่ย เราก็ใช้ที่สไลด์แบบอันเล็กมาก I'm coming. Whoa. Whoa. สภาพออกมาไม่ค่อย โอเคสักเท่าไหร่ แต่ก็สนุกสนานดีนะ That's funny. ลูกสาวผมก็ตลกมาก ช่วงนี้หิมะแบบเยอะมากนะคะ
มาพูดของสาวิตรีมา
ค่ะสาวิตรีโอ้คายผ้าพันคอหลุดแล้วลูกมาทางนี้เลย มาหามามี่นะมามี่ใส่ผ้าพันคอให้ไหม
เยก็คือมันนามา
กำลังสอนให้ลูกพูดภาษาไทยนะคะช่วงนี้ก็จะแบบว่าพูดไม่ค่อยเป็น
เยไม่ก็กูมาจะบอกเยเนาะ
รู้เรื่อง What's up, babe? คายคายมานี่ก่อนเร็ว ผ้าพันคอหลุด มามี่ใส่ผ้าพันคอให้ ผ้าพันคอหลุดอ๋อ นะยืนก็ลำบากให้ลาถือกล้องให้มามี่ได้ไหม คาย ไคลา come here please. Can you stop and can you hold my camera, babe?
What's that?
Can you hold my camera?
Okay.
Here, hold here. Hold like this. I need to figure meeting. Hold like this. Oh, you want to talk to my friends?
Never.
You can speak English if you cannot speak Thai, but we practice speak Thai, right?
I don't know. I can't remember.
Yeah. ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆทุกคน
เพื่อนทุก